สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC นะครับแบทบ้านทุ่มเนาะพี่น้องเนาะ ช่วงนี้นะพี่น้องผมบ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปนะครับลงให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับเพราะว่าก็คือเห็นพี่น้องช่วงนี้นะครับทางภาคอีสานเนาะครับเป็นฤดูเก็บเกี่ยวหรือว่าช่วงเกี่ยวข้าวเนาะพี่น้องเวียกก็คือหลายขึ้นนะครับบ่ค่อยได้มีเวลามาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับมื้อนี้เด้อพี่น้องผมสิพาพี่น้องนะครับนี่มาอยู่ที่ลานตากข้าวเนาะ การตากข้าวนะพี่น้องเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับของการทำนาเนาะพี่น้อง ก่อนเราสิเก็บข้าวขึ้นเล้าจั่งซี้นะครับแล้วก็เป็นขั้นตอนที่สำคัญที่สุดนะพี่น้องเพราะว่าข้าวสิดีสิเสียนะครับวัดกันตรงนี้พร้อมนะครับเพราะว่าเวลาเราเกี่ยวข้าวมานะพี่น้องมันสิมีความชื้นในข้าวนะครับ บางคนนะครับข้าวยังเปียกๆอยู่เดะพี่น้องการตากนี่ครับคือการสำคัญที่สุดนะครับเฮ็ดจั่งใดนะครับเพราะว่าเวลาเราขึ้นเล้าไปแล้วเราก็บ่อยากลงมาตากใหม่เนาะพี่น้องหรือว่าเอาขึ้นไปแล้วเผื่อมันมู้มันชื้นมันหยังก็คือเฮ็ดให้ข้าวเสียหายจั่งซี้นะพี่น้องมื้อนี้นะครับแบทมีเทคนิคดีๆเนาะพี่น้องมาให้พี่น้องได้รับชมนะครับแต่ว่านะพี่น้องก่อนรับชมคลิปนะครับแบทฝากนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะพี่น้องเป็นกำลังแรงใจให้กันนะครับโอเคพี่น้องเดี๋ยวเราเข้าไปเบิ่งในลานข้าวเลยครับว่าการตากข้าวจั่งใดนะครับบ่เฮ็ดให้ข้าวมู้นะพี่น้องไปเลยครับ นี่นะครับพี่น้องคือข้าวของเรานะครับที่ได้ปีนี้นะพี่น้อง ตัวนี้เป็นข้าวเหนียวนะครับข้าวเหนียวทั้งหมดเลยนะพี่น้อง เนื้อที่ประมาณ17ไร่เนาะ รถอันเกี่ยวเพิ่นอันวัด GPS เบิ่งนะครับเนี่ยครับได้ข้าวก็1 ล้าน2 ล้านนะครับ3 ล้านส่วนลานนั้นเราสิเฮ็ดเป็นข้าวปลูกนะครับตัวนั้นประมาณ8สอบเนาะพี่น้องนี่นะครับที่เหลือนะครับ100กว่าสอบนี่ครับคืออัดไปตรงนี้เลยพี่น้องเบิ่งนะครับ นี่นะครับ อัดไปตรงนี้หมดเลยเด้อพี่น้อง ตากประมาณ2แดดแล้วนะครับแต่ว่าดีที่ว่าแดดมันแรงเนาะพี่น้อง พอเราเกี่ยวเสร็จนะครับแดดก็แรงก็โอเคนะพี่น้อง นี่นะครับเสียแต่หม้องพื้นนะพี่น้องนี่พื้นเราสิเป็นพื้นหญ้าเนาะครับมันก็สิมีความชื้นหลายจั่งซี้นะ นี่นะครับ พยายามหาเบิ่งข้อมูลใน YouTube นะครับ หลายอย่างแรงพี่น้องแต่ส่วนมากนะครับเพิ่นก็ตากบางเนาะเพิ่นสิเฮ็ดบางๆนะครับแล้วก็ตากตามลานปูนนะครับ แต่ว่าด้วยสถานที่ที่เราบ่พร้อมเนาะพี่น้องนี่นะครับของเรามีเป็นลานหญ้านะครับ เราต้องอาศัยการแบบว่า พลิกขึ้นดู๋ๆนะพี่น้องนี่นะครับพลิกด้านกลับไปกลับมาดู๋ๆนะครับ ให้ข้างล่างมันแบบ ขึ้นมาแหน่เนาะพี่น้องเนาะ นี่นะครับ ตัวนี้เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับในการก่อนที่เราสิเก็บขึ้นเล้าเนาะพี่น้อง ขั้นตอนนี้ต้องใช้ความละเอียดนิดนึงนะครับเพราะว่าเวลาเราเอาขึ้นไปแล้วเผื่อมัน มีความชื้นสูงจั่งซี้มันก็สิเฮ็ดให้ข้าวเราเสียเนาะพี่น้อง นี่นะครับ นี่นะครับพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งข้างเทิงนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปเบิ่ง นี่ครับ เดี๋ยวเบิ่งข้างเทิงเริ่มแห้งเลยพี่น้องนี่นะครับ เป็นไงๆแล้วนะครับ มีความไงแล้วแต่ว่าด้วยความว่ามันหนานะพี่น้องเบิ่งนะ นี่ด้านล่างมันก็ยังแบบ ชื้นเลยเด้อพี่น้องเบิ่ง นี่นะครับยังมีความเปียกๆอยู่นะครับ จังซี่ถ้าแม่นเอาขึ้นนี่รับรองแบบข้าวเสียแน่นอนเด้อพี่น้องเอาไปขายก็สิบ่ได้ราคานะครับ นี่นะครับ ดีบ่ดีดำเนาะพี่น้อง นี่นะครับ แต่ว่ามันหนานะครับข้างล่างมันยังมีแบบ ความชื้นสูงอยู่นะครับ นี่พี่น้องยังชื้นอยู่นะครับ พี่น้องเฮ็ดวิธีใดนะครับที่ว่าเฮ็ดให้ข้าวมันแห้ง แบบโดยมันบ่เสียเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดจั่งใดนะครับคอมเมนต์แนะนำบอกผมหน่อยเด้อพี่น้อง นี่นะครับ ข้างล่างยังเปียกอยู่เลยพี่น้อง แต่ว่าข้างเทิงเริ่มแห้งแล้วนะครับ นี่ครับ เพราะว่ามันหนาเนาะพี่น้องเบิ่งนะครับ นี่ครับ ตามที่ผมเบิ่งใน YouTube นะครับเพิ่นก็จะ ตอนแรกมีไม้เด้อพี่น้องเดี๋ยวนี้พาไปเบิ่งไม้นะครับเป็นคทาเนาะเพิ่นเอิ้น คทาใช้สำหรับแบบว่า เขี่ยข้าวโดยเฉพาะนะครับ ไปซื้อมานะครับ100กว่าบาท นี่พี่น้อง นี่จะเป็นจั่งซี้นะครับนี่ เป็นกระทาเกี่ยว นี่เวลาเราก็ขูดจั่งซี้นะพี่น้องนี่นะครับ แต่ว่าข้อเสียมันครับมันไปข้องลานเราเด้พี่น้อง ยามเราขูดนะครับมันสิเฮ็ดให้ลานเราเสียหายนะครับ ก็เลยไปเบิ่งอยู่ใน YouTube มาอีกนะครับว่าเฮ็ดจั่งใดจั่งซี้นะ ผมเห็นเพิ่นเฮ็ดวิธีหนึ่งก็คือเอา นี่ครับ ใส่เท้าเลยนะพี่น้องเนาะนี่ครับ พลิกขึ้นมาจั่งซี้เลยนะครับ ซึ่งวิธีนี้ผมว่าน่าจะ work กว่าใช้คทานะครับ เพราะว่าหยังว่าติพี่น้องหนึ่งนะครับลานเราบ่เสียหายเนาะแล้วก็สองนะครับ บ่เมื่อยซ้ำเด้อพี่น้อง ถ้าแม่นใช้เป็นตัวคทานี่ มันสิปวดแขนเนาะพี่น้องอันนี้ก็เป็นคือเราแบบเดินไปเดินมาจั่งซี้นะครับ ใช้พลิกขึ้นมาจั่งซี้นะพี่น้อง นี่ครับ สิละเอียดกว่านะครับละเอียดกว่าการใช้คทานะครับ นะพี่น้องมื้อนี้ยังเปียกอยู่เลยนะครับด้านล่าง ครับยังเปียกอยู่เลยพี่น้อง นี่ครับ แล้วก็พลิกลงซี้นะครับประมาณ5 ถึง 6เที่ยนะครับต่อมื้อเลยพี่น้อง ย่างพลิกไปเรื่อยนะครับ ให้ด้านล่างมันขึ้นมาเนาะ บ่ให้มันแบบว่า ชื้นนะครับ คาดว่านะครับพี่น้องว่าจะตากประมาณ สัก5แดดนะครับ เพราะว่าปีก่อนก็มี เอิ้นหยังล่ะประสบการณ์แล้วนะครับขนาดตากใส่ลานปูนนะพี่น้อง แต่เวลาขึ้นไปเทิงเล้าแล้วจั่งซี้นะมันเหมือนมันคายความชื้นออกมานะครับ เฮ็ดให้ข้าวแบบบ่แห้งอะพี่น้องเวลาเอาไปสีนะครับมันสิเป็น เม็ดเนาะเป็นเม็ดแบบว่า มันสิบ่ขุ่นน่ะพี่น้องมันสิเป็นใสๆคือข้าวเจ้านี่ นี่นะครับเฮ็ดให้ข้าวเราเสียหายนะครับกินก็บ่แซ่บเดะพี่น้อง นี่ครับบางคนนะครับที่มันตากบ่แห้งแล้วเพิ่นเอาขึ้นเล้าจั่งซี้นะดำไปเลยเด้อพี่น้องดำแบบเสียหายไปเลยนะครับ เวลาเอามานึ่งกินจั่งซี้ก็สิเป็นกลิ่น นี่ครับผม เป็นจั่งใดแหน่พี่น้องนะครับสำหรับเทคนิคการตากข้าวจั่งใดเนาะพี่น้องบ่เฮ็ดให้ข้าวเสียข้าวดำข้าวมูเนาะพี่น้องหวังว่านะครับพี่น้องสิได้ประโยชน์จากคลิปนี้นะครับบ่มากก็น้อยเด้อจั่งใดแบทก็ฝากนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะพี่น้องหรือว่าผู้ใดมีวิธีที่มันดีมัน work กว่านี้นะครับสามารถคอมเมนต์บอกแบทได้เด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้นะครับไปแล้วครับผมสวัสดีครับ